Minimum Loan Rate ซึ่งมันจะเป็นขีดแล้วก็เป็นเลขต่างๆกันถัดไปนะคะ ตอนแรกเซยก็งง MRR ถึง 3.5 คือแปลว่าอะไรคะ คือคำว่าขีดเนี่ยมันไม่ได้แปลว่าถึงนะคะ มันแปลว่าลบออก คือปกติแล้วบางธนาคารไม่ใช่บางสิ ทุกธนาคารเนี่ยเขาก็จะมีเลข MLR หรือ MRR แต่ละปีไม่เหมือนกันนะคะ อย่างสมมติปีนี้เขาเป็นเลข MRR ประมาณ 8% อ่ะ MRR ลบ 3.5 สมมุติแล้วก็เอา MRR เนี้ยเป็นเลข 8 ลบด้วย 3.5 แล้วมันก็จะเหลือประมาณ 4.5 อะไรประมาณนี้ ก็คือเป็นดอกเบี้ยที่เราจะต้องจ่ายในปีนั้นก็คือ 4.5% MRR หรือ MLR ยิ่งลบเลขข้างหลังเยอะเท่าไหร่ก็ยิ่งดี เพราะว่ามันจะทำให้เราเนี่ยจ่ายดอกเบี้ยได้เรทน้อยลง นั่นแหละค่ะ ก็คือ MRR มันก็คือเหมือนแบบ แต่ละปี ของธนาคารแต่ละธนาคารมันจะมีเลขไม่เหมือนกัน เพราะฉะนั้นเราก็ต้องเอามาดูเนี่ยอย่างสมมติทรายจะขึ้นนะคะ มันอยู่ด้านนี้อ่ะเขาจะเขียนแล้วว่า MRR เข้าลบ 3 จุดกว่าเปอร์เซ็นต์ เราก็เอาเลขของปีนั้นของธนาคารนั้นนะคะ ลบออกด้วย 3 จุดกว่าๆนี่แหละ มันก็จะได้เป็นเรทของการที่เราจะต้องจ่ายดอกเบี้ยนั่นเอง ถัดมานะคะจะเป็นเรื่องของค่างวดค่ะ บางธนาคารเนี่ยเขาก็จะมีเหมือนแบบเรทค่างวดเนาะ3ปีเนี่ยจ่ายอยู่ที่ 15,000 บาทอ่ะเป็นต้น